จะอะไรไหมเราอย่าไปคิดตรงนั้นพอหลังจากเราหายแล้วเราก็มารักษาตัวเรา เราก็ทานไฟเบอร์ทานโกโก้แล้วก็รักษา พักผ่อนเยอะๆทานน้ำเยอะๆอย่าไปคิดอย่าไปซีเรียสค่ะ
เห็นไหม คือทุกคนน่ะผลตอบรับทางด้านสุขภาพมันดีมาก เพราะเราอ่ะเจาะลึกเรื่องระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะ อย่างเช่นในกรณีตัวอย่างที่คุณเจี๊ยบกับน้องเนี่ยติดเชื้อโควิด-19 มาแล้วตอนนี้สุขภาพดีขึ้น จากการที่ ทานอาหารที่เราเรียกว่าจัดว่าอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะเบต้ากลูแคนและทั้งสองซองเนี่ยมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนที่เจาะลึกเรื่องภูมิคุ้มกันทั้งหมดเลยคุณเจี๊ยบก็ทานในเซตแรก น้องก็ทานในเซตแรกแต่ละคนไม่ถึง7วัน แต่ละคนไม่ถึง7วันอย่างเช่นนะ อย่างน้องชายนะทานได้2วัน ถูกไหม น้องชายทานได้ 2วันแล้วผื่นที่เกิดขึ้นจากติดเชื้อโควิด-19
ค่ะ
เนี่ยดีขึ้น ดีขึ้นเลย ดีขึ้น แล้วก็ตัวคุณเจี๊ยบเองทานได้3วัน อาการภูมิแพ้
ค่ะ
ที่กำเริบหลังจากติดเชื้อโควิด-19 ก็ดีขึ้น และ3วันคุณเจี๊ยบสามารถหยุดยาภูมิแพ้ได้
ดีมากกินตัวนี้ดีมากค่ะเราไม่ต้องพึ่งยาที่เรากินเราไม่ต้องกินยาตัวไหนอีกเลยพอเราแค่เรากินไฟเบอร์กับโกโก้นี้ก็ทำให้ร่างกายเราสุขภาพเราแข็งแรงทำให้เราสดชื่น ให้เราแบบว่าสุขเหมือนกับว่าร่างกายเราเนี่ย จากที่เราเคยเป็นจากที่เราแบบ เช้ามาเนี่ยเราต้องปวดหัวเราต้อง เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยพอเรากินสองตัวเนี้ยคือเราไม่มีอาการอะไรเลยจากที่เราเหนื่อยง่ายเราก็ไม่เหนื่อย เราทำงานได้ปกติใช้ชีวิตปกติค่ะ
ค่ะ ใช่ คือบางคนน่ะ บางคนถ้าที่เพิ่งเข้ามาดูในไลฟ์อาจารย์แม่เนี่ยในวันนี้อาจจะเข้าใจว่าคุณเจี๊ยบเป็นแม่มดออนไลน์ ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะคะ <laughs> ต้องรู้จักกัน
คุณเจี๊ยบไม่ได้เป็นแม่มดออนไลน์ค่ะ